วันนี้ซื้อหมวกมาใหม่ในราคา 98 บาท เป็นหมวกฮิปฮอปนะครับ ซื้อมาทดแทนอันเดิมนะครับ เพราะว่าอันเดิมนี้ชำรุดไปแล้วนะครับ พอเราแกะถุงออกมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าหมวกนั้นสวยมากๆเลยนะครับ ก็จะมีถุงลมมาด้วยนะครับ หมวกนั้นมีรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีรูปปักเป็นตัวคน 3 คนนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปปักตัว A นะครับ แล้วก็ตัว C มั้งครับ และปีกหมวกด้านหน้านะครับ ดูแข็งแรงแล้วก็หนาดีนะครับ เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในก็สวยนะครับ แล้วก็รอยเย็บอะไรนี่ก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ ส่วนรอยเย็บด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นตะเข็บนิดนึงนะครับโผล่ออกมานะครับ แต่ว่าราคาเท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้ว หมวกสวยการเย็บพอใช้ได้ คุ้มมากๆกับราคานี้ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันบ้างนะครับ ชวบ โอ้ย เป๊ะเลยนะครับ เป๊ะเลย โอ้ย อย่างสวยเลย อย่างเท่อะ นี่ ปัดนิดนึง นี่ โห เท่มากเลยครับ นี่ขนาดใส่ชุดธรรมดานะครับ ยังรู้สึกว่าตัวเองเท่ขนาดนี้นะครับ มาลองใส่เข้ากับแว่นดูบ้างครับ ชวับ โอ้โห อย่างหล่อเลยอะทุกคน ว้าว เหมือนดาราเลยครับ ดาราหนังอะไรก็ไม่รู้